วันนี้ประเทศเราเต็มไปด้วยผู้ทรงอาคม เต็มไปด้วยผู้วิเศษมีคนหลายคนสามารถสื่อสารกับภูตผีปีศาจได้ มีหมอดูตาทิพย์แต่ ไม่มีใครรู้ว่าน้องชมพู่เป็นอะไรตาย <laughs> ไอ้เหี้ยและคนมันยังจะเชื่อไอ้พวกเปรตพวกนี้เหรอเนี่ยวะมึงรู้คุยกับภูตผีปีศาจแล้วก็ถามเนี่ยวะแถวๆนี้ผีมึงอยู่แถวนี้มึงเห็นไหมวันนั้น เรื่องราวเป็นมาไงเล่าให้กูฟังกันเนี่ยนี่แม่งไม่เห็นมีเหี้ยอะไรจนป่านนี้ยังไม่รู้เลยว่าคดีเนี่ย ใช่ไหมถ้าเกิดโอ้โหแม่ง บรรดาพวกหมอผีพวก ผู้เรืองอาคมทั้งหลายแหล่นะ ช่วยกันสืบจนแม่งได้ตัวคนร้ายเนี่ยกูจะเป็นคนรณรงค์ขอตั้งกระทรวงเวทมนต์ แล้วประเทศเราเนี่ยจะเป็นมหาอำนาจแล้ว เราสามารถส่งผีไปสืบ ว่าเฮ้ย สูตรทำวัคซีนโควิดเนี่ย มึงแอบเข้าไปในห้องแลบมันหน่อยดิ ไปดูเลยให้แม่งทำยังไงวะ เอาละได้สูตรมาละ เสร็จโกฮะ แอบเข้าไปในฐานทัพอเมริกาเลยนะว่าแม่งมึงสร้างจรวดยังไงวะ ส่งผีไปขโมยเทคโนโลยีเลยนะ เรานับหน่วยข่าวกรองภาคใต้ต่อไปนี้ทหารจะไม่โดนระเบิดแล้วเพราะเราใช้ผี ใช่ไหม เราจะใช้ผี เป็นยาม แล้วคอยสืบ ว่ามึงวางแผนอะไรมึงจะวางระเบิดจุดไหนกูใช้ผี ประเทศเราจะกลายเป็นมหาอำนาจข้าศึกจะบุกมาเราส่งผีไปหักคอแม่งเลย ใช่ไหม ตั้งมหาลัย แข่งกับฮอกวอตส์นะฮอกวอตส์ใช่ไหมฮอกวอตส์นะ ในที่ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะ เรามี มหาลัย ไสยศาสตร์เราจะสร้างพ่อมดหมอผีมาเยอะๆอันนี้ละมึง ประเทศกูจะเป็นมหาอำนาจใช่ไหมเราจะส่งพวกภูตผีปีศาจ ไปจัดการปล่อยลมรถพวกมันไม่ให้มาบุกยิงกับเรา <laughs> นะ ไอ้เหี้ยแต่ว่าทำไมแม่งประเทศกูมันถึงไม่เจริญแล้วทั้งที่บ้านกูนี่แม่งมี ผู้ทรงวิทยาคมเยอะแยะไปหมดเลย แล้วกูจะส่งผีไปดูด้วยให้ลอตโต้อเมริกาเนี่ยมันถูกทีงวดเป็นพันพันล้านเนี่ยนะ มึงช่วยบอกด้วยว่า เลขอะไรวะ เดี๋ยวกูตีเครื่องบินเลยไปซื้อลอตโต้เลยที่อเมริกา เห็นไหม ที่อเมริกาซื้อลอตโต้เนี่ยคุณสามารถเลือกได้นะคุณจะเบอร์อะไรคุณรู้เลยไม่ต้องไป งอยี่ปัวเลย คุณอยากจะเอาเลขอะไรคุณฝนเลยในกระดาษแล้วก็ยัดเข้าในเครื่องสล็อตปุ๊บเอาเงินหยอดเหรียญเดียวเนี่ยแม่งเอามาให้เลยคุณได้ฉลากหลายเลขคุณต้องการเลย เนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราจะหาเงินเข้าประเทศเราจะส่งนะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ย เดินสายแทงไฮโล บอลลาสเวกัส แม่งเราไม่ต้องเปิดถ้วยแทงเลยนะเรามีผีคอยกระซิบอยู่ข้างเฮ้ย วันนี้แทงอะไรวะ11ไฮโลป่ะ เราจะส่งนะเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ กับกระทรวงการคลังนะ ไปเล่นบ่อนคาสิโนทั่วโลก นะเราจะเอาเงินกลับเข้าประเทศเรา ฮะ นี่ไปแทงลอตโต้หวยประเทศไหนเราจะกวาดไว้ให้หมดโอ้โหประเทศเราจะแม่ง ทำไมพวกเคี้ยพวกนี้มึงมานั่งทำรายการทีวีทำส้นตีนอะไรวะไอ้สัสคุยกับผีก็รู้เรื่อง มึงจะเสียเวลามานั่ง แยกนี้มีคนตายมีสัมภเวสีโอ้ยเหี้ยแม่งโง่ควาย มาไปกับกูไปเดี๋ยวกูเหมาเครื่องบินเลยเหี้ย นี่มีลำใหม่กำลังซื้อมาเนี่ย แล้วก็ไป แทงหวยเอาเงินมาแจกคนจน เราไม่ขายแล้วข้าวเราจะเป็นประเทศที่มีเงินเข้ามาจากการพนันแล้วเราก็จะซื้อทุกอย่างมาแจกประชาชนคนไทยว่าเราได้เงินมาฟรีๆเลิกปลูกข้าวไม่ต้องปลูกแม่งแล้ว ทำไมมึงไม่ทำกันวะ ทั้งที่มึงแม่งเป็นผู้ทรงวิทยาคม คุยกับผีก็ได้รำลึกอดีตก็ยังได้อีก รู้ด้วยไอ้เฮียนี่ชาติที่แล้วเป็นลิง <laughs> เอ๊ะรู้ด้วยอดีตชาติมึงเป็นอะไรมึงรู้ขนาดนี้ไอ้สัส ที่ดูดิทำไมประเทศเราแม่งไม่เป็นมหาอำนาจ แล้วพวกมึงยังมาทำรายการทีวีกระจอกกระจอก ทั้งนี้มันมีทางหาเงินได้เยอะกว่านี้นะมึงคุยกับผีรู้เรื่องไอ้สัตว์มันมีกี่คนในโลกใบนี้วะ ที่รู้อนาคตรู้อดีตคุยกับผีก็ได้ชิบหาย ทำไมพวกเราไม่เฉลียวใจกันเลยวะเนี่ยผมเป็นนายกสั่งการเลยวันนี้เลยนะฟังมาร์คเสร็จเฮ้ยโอ้โห ช่องทางทำเงินระดมเลยนะผู้ทรงวิทยาคมทั้งหลายแหล่ นะประชุมเลยไล่ครม.ออกเลยไอสัตว์พวกมึงอยู่มานานแล้วไม่มีผลงานกูเอาไอ้พวกนี้เนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีเพราะพวกนี้แม่งมีอาคม <laughs> เฮ้ย เอ๊ะแค่นี้ตาสว่างกันยังพี่น้องเลย ไอ้เลวนะไอ้เลวจิตสกปรกนะ ให้มันเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์เลย เอาใครกันที่ดังๆอ่ะนะ อ้าวคนหนึ่งละอีอะไรนะอีผู้หญิงอ่ะ ไอ้เลวจิตสกปรกเอาหนึ่งคนละมีใครอีก อีอะไรผู้หญิงที่แม่งคุยกับผีได้อ่ะนะ ตั้งพวกนี้แหละครับไอ้พวกส่องผีส่องเปรตทั้งหลายแหละ ได้รับตำแหน่งกันทั่วหน้าเลยนะครับนะอีฝนเนี่ยอีฝน อีฝนเนี่ยโอ้โห รู้เลยว่าโอ้โห นะกษัตริย์ไทยในสมัยโบราณอะไรตอนนี้โอ้โห ไปกันใหญ่เลยนะครับนะ แต่กูขอไปนะครับอยู่กระทรวงนะครับ นะกระทรวงสาธารณสุขแล้วกันนะ จะได้ให้รวบรวมบรรดาเภสัชกร มาปรุงยาแก้บ้า <laughs> เอาให้พวกนี้แดก <laughs> เอากูให้พวกมึงเป็นกระทรวง ไสยศาสตร์อะไรกันให้หมดเลยนะกูขอเป็นกระทรวงสาธารณสุขเองแล้วกันแล้วกูจะรวบรวมบรรดาเภสัชกรนะกับหมอที่เก่งๆนะ เอ้ยมาช่วยกันปรุงยารักษาคนบ้า <laughs> ดีไหม โอ้ยสรุปวันนี้ไม่ได้สาระเลยถ้ามีแต่บันเทิงนะ <laughs> นะตอนนี้ถือเป็นตอนบันเทิงนะเพราะว่ามันมีหลายตอนเหลือเกินนะครบรสไอ้ปู่กอลัมน์นี่เมื่อวันนี้ลืมไม่ได้เลยนะไอ้นี่โอ้โหไม่ต้องแต่งตั้งให้มันต้องมียศนะให้มันเป็นอะไรดีวะ ให้กอลัมน์เนี่ยไอ้กอลัมน์มึงไปรับตำแหน่งนะเนี่ยไอ้นะมึงมีความอะไร ทรงอาคมหนังเหนียวเนี่ยนะครับ ให้มึงไปฝึกทหาร <laughs> ให้มึงเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเลยใช่ไหมคุมกองทัพเพราะว่ามันหนังเหนียวนี่ไอ้นี่ แล้วมันบอกว่านะ มันเนี่ยถ้าเกิดใครลอบทำร้ายมันเนี่ยมันจะยิงไม่เข้าหนังเหนียวมากผมก็แค่เอาคัตเตอร์ <laughs> ย่องไปกรีดนิดหน่อยแม่งไม่ยอมให้ผมกรีดมันบอกมันรู้ตัวแล้วมันไม่เหนียวแล้วมันบอกแล้วมันหนังเหนียวมากเนี่ยแล้วถ้ามึงหนังเหนียวเนี่ยกูจะให้ไปฝึกทหารถ่ายทอด วิทยาคมให้ทหารหนังเหนียว นะเราจะได้ประโยชน์มากกองทัพเราจะหนังเหนียวทุกคน น้ำไม่ต้องอาบเพราะหนังเหนียว <laughs> ถ้าอาบน้ำในหนังไม่เหนียวอีกนะงั้นเราจะประหยัดน้ำกองทัพเราจะใช้น้ำน้อยมากเพราะทหารเราเป็นทหารที่หนังเหนียว นะให้กอลัมน์นี่เลยนะมึงเป็นรัฐมนตรีกลาโหมฝึกทหารให้หนังเหนียวเอามีใครอีก เนี่ยผมให้ตำแหน่งกันทั่วหน้าเลยนะอ๋อเนนอวยใช่ไหมเนนอวยใช่ไหม <laughs> เนนอวยใช่ไหม ทำลูกกอกส่งขายได้ไหมทำกุมารทอง ส่งออกนะประเทศอื่นก็ทำตุ๊กตายางใช่ไหมไอ้กระจอก ประเทศกูส่งออกลูกกอกเว้ยตุ๊กกุมารทองนี่เป็นไง เราต้องเอาดุลการค้าเพราะที่เราซื้อแล้วเราซื้อตุ๊กตายางเข้ามาใช่ไหมฉะนั้นเรามีนะรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม เนนอวย <laughs> นะเนนอวยจะไม่ละทำลูกกอกกับกุมารทองเดียวเลย ส่งขาย นะถ้าเราได้เนนอวยเนี่ยนะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะเราจะส่งนะยามเยิมนะพวกบริษัทรักษาความปลอดภัยเจ๊งหมดสัญญาณการขโมยเจ๊งเพราะเราใช้ลูกกอกกับกุมารทองช่วยกัน ใช่ไหม ไปเป็นยามคอยดูแลเฝ้าบ้านแข่งกับตุ๊กตายาง เลิกปลูกยางเพราะเราไม่จำเป็นต้องใช้ยาง ลูกเทพด้วยนะมีลูกเทพไอ้เหี้ยลูกเทพเนี่ยกู ลูกเทพนี่อยู่กระทรวงอะไรวะเนี่ยกระทรวงศรีธัญญา ฮะ ลูกเทพไอ้เหี้ย กูเคยนั่งกินข้าว อยู่ร้านอะไรนะ อะไรร้านแม็กไม่นั่งกิน มีคนนั่งคุย ป้อนข้าวลูกกูว่าอีนี่แม่งเสียงดังรำคาญนี่หมา เราก็แม่งนะเขามากับเด็กนะทน ทำไมมึง ป้อนไม่เลิกหันไปดู ทำไมเด็กมันแปลกๆวะ เอาไอ้เหี้ยที่ไหนได้ลูกเหี้ย มนุษย์เราแม่งเดี๋ยวนี้เลิกบ้าเลยลูกเหี้ยนะครับแม่งอุ้มเอาตุ๊กตาไปเที่ยวห้างนั่งขับรถคุยเป็นคนบ้าคนหลังเลยนะ กูเนี่ยเหมาะมากนะอยู่กระทรวงสาธารณสุขเพราะกูต้องปรุงยาให้พวกเหี้ยเนี่ย ฮะไอ้พวกลูกเหี้ยตอนนี้ลายหายเลยลูกเหี้ย พอ เอาไอ้เรื่องเก่าๆข่าวใหม่ๆอย่าเพิ่งไปแตะเขาเลยเดี๋ยวงานเข้า เดี๋ยวโดนคนเสียผลประโยชน์ล้อมบ้านอีก เอาพอนะถือเป็นการผ่อนคลายนะครับเครียดกันมาเยอะแล้วนะครับนะเอาพอแล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวจะเลอะเทอะไปเดี๋ยวผมขอกินยาก่อน กินยานอนกันซึ่งว่าเริ่มฟุ้งซ่านนะครับเริ่มเพ้อเจ้อแล้วนะผมเริ่มเพ้อเจ้อแล้วขอตัวกินยาก่อนนะพี่น้องอาการเริ่มกำเริบแล้วนะ ถ้ากินยานอนคืนนี้อาการไม่ดีพรุ่งนี้ผมต้องไปโรงพยาบาลบ้าก่อน